สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ปั้มแช่นะครับ ขนาด 600 วัตต์ 600 วัตต์ 48 ถึง 60 โวลต์นะครับ มาแกะดูนะครับ ผมสั่งมา ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทนะครับ ราคา 1,650 บาท สั่งจาก Lazada นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น ของจีนเหมือนเดิมนะครับ การแพ็คก็โอเคครับ แน่นหนาถาวร นะครับ ก็จะมีขาออกนะครับ เป็น 2 นิ้ว กับนิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โวลเตจนะครับ 48 ถึง 60 โวลต์นะครับ ส่วน power ก็คืออยู่ที่กำลัง 60 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำไปลองทดสอบกับ แผงโซลาร์เซลล์ 280 วัตต์ นะครับ สัก 2-3 แผงนะครับ ต่อตรงเลยนะครับ ว่าปริมาณน้ำจะ ออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะใช้ท่อออกสักนิ้วครึ่งนะครับ โอเคครับ ไปทดสอบกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็ทำการ ติดตั้งแผงแล้วก็ ตัวปั๊ม ใส่ท่อและถัง ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะทดสอบ ปั้มแช่ 600 วัตต์ ขนาด 48 ถึง 60 โวลต์ นะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์ 280 วัตต์ 2 แผงนะครับ ซึ่งทำการ ต่ออนุกรมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสายของปั้มแช่นะครับ นี่นะครับผมต่ออนุกรม กันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมต่อขั้ว ลบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่จะต่อขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการนำปั้มแช่ ลงใส่ถังไว้เลยนะครับ ถ้าทำการทดสอบ ลมครับเดี๋ยว ให้ผมทำการ มัด ลวด ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาทดสอบ กลัวมันจะล้มนะครับ ทำมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้ โอเค ขนาดนี้คงพอได้นะครับ คงไม่ล้มนะครับ เมื่อทำการสตาร์ทปั๊ม นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ จะให้น้ำวนลูป อยู่นี่สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ แดดตอนนี้ก็จะเป็นประมาณ บ่าย 2:30นะครับ แดดจ้าเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไป ทดสอบ ต่อขั้วบวกกันเลยนะครับทำการสตาร์ทปั๊ม นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวาง โทรศัพท์ก่อนนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่นะครับต่อสายแล้ว เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นสายของ ปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง รันปั๊ม ทิ้งไว้ สัก 2 ถึง 3 ชั่วโมง ไว้เลยนะครับ น้ำไม่ถือว่าแรงนะครับ การทดสอบต่อตรงกับ แผงโซลาร์เซลล์ 280 วัตต์ 2 แผงนะครับ ให้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับน้ำ แรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าจะ นำไปสูบน้ำ ที่หนองน้ำ สาธารณะนะครับใกล้ๆบ้านผมนะครับ สูบดันมาไว้ที่สระ แล้วก็จะ นำ แผง2แผงไป ลอยน้ำเป็นทุ่นลอย ไว้เลยนะครับทิ้งไว้ที่หนองน้ำ เลยนะครับแดดออกก็จะให้ปั๊มทำงานทันที แล้วก็ถ้าแดดหมดก็ ปั๊มก็จะหยุดทำงานทันทีอย่างนี้ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ รับชม นะครับ ขอบคุณครับ